ใช่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมจอดรถแป๊บนึงสิ
สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วมุกเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กับแทบเท้าค่ะ
นะครับกลับแทบเท้ากันมาแล้ววันนี้ท่านผู้ชมครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ ที่ Crystal Design Center นะครับขออนุญาต อ่านโพย <laughs> มันยาวเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ Crystal Design Center อาณาจักรแห่งนวัตกรรมการดีไซน์และไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยและยิ่งใหญ่แห่งถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ไม่ใช่
เขามีเบอร์โทรให้ติดต่อด้วยครับเบอร์โทร 021015999 ครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่ นี่
ท่านผู้ชมเห็นผมไหมครับ ขออภัยนะครับถ้าเกิด
นี่นี่ดูนี่
หัวเหม่งจะบังนะฮะ นี่คุณทำอะไรของคุณครับ
จะขัด กำลังสนุกเลย หาพิมพ์หา
มาพิมพ์อะไรคุณอันนี้มันวิทยุ
วิทยุอะไรเห็นไหมพิมพ์ได้เห็นไหมรู้ไหมว่ามันเล่นอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย
แล้วมันจะไปเข้าอินเทอร์เน็ตได้ไงคุณ
เข้าได้สิเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อ Advanced ที่เขาพัฒนาระบบ มาเป็น Android ที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เล่นได้เหมือนมือถือเลย
อ๋อนี่คุณจะบอกเขาว่านี่คือสามารถเข้าได้เหมือนพวก iPad
iPhone ไม่ต้องแล้วนี่เนี่ยอยู่บนรถรถติดใช่ไหมนี่เลยคุยกับแฟนรายการเลยนี่พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วว่าแล้วก็พิมพ์เลยคันสุดขั้ว
โอ้โหนี่คุณ hard sell มากเลยนะเนี่ยนะ แสดงว่าของเขาต้องดีจริงใช่ไหม
พิมพ์ก่อน เจ๋งมากดีมากเลิศมากนะต่อไปนี้รถติดไม่ต้องเบื่อแล้วไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาจิ้มจิ้มอันตรายจะตายติดนี่เลยหน้าจอเลย
มาจิ้มตรงนี้แทน
ใช่
เวลารถติดแล้วก็มาจิ้มตรงนี้
ใช่
จิ้มกันไปจิ้มกันมาหนุงหนิงหนุงหนิง
จิ้มกันในรถจิ้มกันในรถ
เฮ้ยของเขาดีจริงๆครับท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคันสุดขั้วของเรารออยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นรถที่ ทำมาจากรถโฟล์กอีกแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเขาปรับปรุงปรับแต่งให้มีอะไรที่น่าสนใจ น่าสนใจยังไงต้องไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับจริงๆนะ
จริงๆนะ จริงๆแล้วจะบอกว่าวันนี้ที่มาที่เนี่ยเพราะว่าจะมาหาซื้อน้ำผู้ชาย
น้ำลายกระเด็นเลยใช่ไหมคุณ
หิวจัดหิวไง
คุณบอกขนาดนี้เลยใช่น้ำหมากกระเด็นเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่ยังอยู่เลยเนี่ยดูสิ
เดี๋ยวว่างั้นสิยายก็เคี้ยวหมากมันก็น้ำหมากมาแล้วกระเด็นไปธรรมดา
พูดถึงน้ำหมากเดี๋ยวขอแซวอะตอมนิดนึงใครยังไม่ซื้อแม็กซิมต้องไปดูเลยท่านผู้ชม
ทำไมฮะ
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมได้ไปดูตาม 7-Eleven ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าแผงหนังสือทั่วไปนะฮะท่านผู้ชมต้องร้องเพลงนี้เหมือนใบไม้ใบเดียว
ขอท่าขอท่า
ที่หลงเหลือไว้
พอแล้ว พอแล้ว
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาใบมะขามมา คือตอนไปถ่ายด้วยเฮ้ยใบนี้
ใหญ่ไปนะ
มันใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แฟนรายการครับ
ใบมะขามมันปิดไม่อยู่
จะบอกว่าใหญ่ไหมนะ
หิวน้ำแล้ว
แล้วพูดถึงนมท่านผู้ชมผมนึกถึงเอสเปรสโซ่
อะไร
แต่ว่าแบบพิธีกรเราแล้วก็คนถือป้าย
ทำไม
รวมถึงโปรดิวเซอร์รวมไปถึงคนติดต่อนี่ไม่สามารถเล่นมุกนี้ได้เลยที่เขาบอกเอสเปรสโซ่ไม่มีนมนะเพราะว่าของเรานี่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เลยไม่ได้ พวกเราเป็นลาเต้ เต็ม
แต่ละคนนี่บลักคักเหลือเกินท่านผู้ชม
พูดมากแล้วหิวน้ำไปซื้อน้ำผู้ชายดีกว่า
น้ำผู้ชายอะไรครับ
น้ำผู้ชาย
ที่นี่มีน้ำผู้ชายด้วยเหรอ
เขาขายน้ำผู้ชายที่เนี่ยไม่รู้เหรอ
ต้องไปดูกันแล้วเนี่ยนะ
ป้าผู้ชายขายน้ำไปดีกว่า มองหาอะไรเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ข องมันเยอะมากคุณ
ที่ไหน
ตรงนี้ก็คือ นะครับ <laughs> ตรงนี้คือ Weekend Market ครับลาน O1 Plaza เฟส 2นะครับ
อ่านไม่ค่อยจะออกเลยนะ เฮ้ย CDC เขามีของตลาดนัดอะไรขายขนาดนี้เสื้อผ้าของกินอ้อไปเดินก่อนนะบายบายไปก่อนนะไป
เชิญครับ ไม่ห้ามครับไป คือตรงนี้จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตามชื่อ Weekend Market นั่นเองครับคือผมต้องตามไหม ไม่ต้องตามนะครับเพราะว่าคันสุดขั้วของเราวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เราจะไม่ตามครับว่า วันนี้เราก็จะไม่จ่ายค่าตัวแค่นั้นเองนะฮะ
อะไรนะอ๋อ
โปรดิวเซอร์กระซิบมา
ไม่ จริงๆเรามีวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้ยเดี๋ยวก็เดินก็ได้โอ้พรุ่งนี้มาเดินก็ได้นี่ทำงานก่อนอะไรนะอ๋อแล้วนี่ไงผู้ชายขายน้ำ
ไหนครับ
นี่ไง
ฮะ
ที่บอกว่าจะมาซื้อน้ำผู้ชายนี่ร้านนี้เลย
คนนี้เหรอครับ
นี่ไงที่บอกว่าจะมาซื้อน้ำผู้ชายผู้ชายขายน้ำยังอยู่ตรงนี้แล้วนี่ไง
อ๋อพี่เหรอครับที่น้ำเยอะๆครับ
น้ำเต็มรถเลยเห็นไหม นี่ร้านนี้เป็นน้ำที่พี่เขาขายไม่ต้องคิดอะไรกันไปไกลเป็นน้ำนี่เอง
อ๋อ ทำไมมันไม่ค่อยข้นเลย
น้ำบ๊วย
อ๋อนะครับ
ผสมโซดานี่ไงมีจรวดโซดาปุ๊ดปุ๊ดอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เขามีน้ำ
ว่าแล้วเดี๋ยว เรียกกันออกมาคุยดีกว่า
เดี๋ยวเราได้รู้กันเลยครับว่าผู้ชายขายน้ำมันเกี่ยวอะไรกับคันสุดขั้ววันนี้
ข้างล่างอากาศเป็นไงบ้างคะ ข้างบนรู้สึกเย็นสบายมาก
ผมเป็นคนชอบผู้หญิงอยู่ข้างบนอยู่แล้วครับ
เข้าใจค่ะว่าชนชั้นต่ำก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โห เอาสัมภาษณ์พี่เขาก่อนดีกว่าครับ
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอสวัสดีก่อนเลยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ แนะนำตัวเองก่อนเลยผู้ชายขายน้ำ
ครับผมโอมครับโอม Rocket Folk ครับ
Rocket Folk
ครับโฟกจรวด
เป็นชื่อ เป็นฉายา
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยดีกว่า ที่ไปที่มาก่อนหน้าที่จะมาเป็นผู้ชายขายน้ำ
เฮ้ยเรามาคุยกันสองคนดีไหมเราคุยกันสองคนดีกว่า
มองไม่เห็นผ่านไปก่อน
ไม่ต้องสนใจผมแล้วครับ
โอเคครับ
ก่อนที่จะมาเป็นผู้ชายขายน้ำทำอะไรมาก่อนบ้าง
ครับ ก็เคยทำงานบริษัทเอกชนนะครับ แล้วก็อยากมีธุรกิจเล็กๆของตัวเองครับแล้วก็อยากขายน้ำก็เลยมาขายครับ
อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนบอกทำงานเอกชนทำอะไรอะคะ
ทำเกี่ยวกับพวกไฟแนนซ์อะไรพวกเนี้ยฮะ
ไม่เกี่ยวกับขายน้ำเท่าไหร่นะแต่เกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยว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  ใช่ใช่ รถโดนยึด
ไฟแนนซ์ไง
เอาโดนยึดเนี่ย
ไฟแนนซ์ไงต้องมีอะไรเกี่ยวกับรถเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย อ้าวแล้วคนนั้น
เย็นไหมครับข้างล่าง
รู้สึกจะสบายไปไหม
อร่อยมากเลยครับเนี่ย แล้วเป็นมายังไงครับ เอ้าพี่ไม่คุยกับผมแล้วเนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่
โอ้
ขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมา
เป็นมายังไงถึงมาขายรถซื้อน้ำขนาดนี้
ขายน้ำ
ขายน้ำซื้อรถครับโทษที
พี่ไป รู้สึกว่าจะคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ผมว่าผมไปเอาเก้าอี้มาใหม่ดีกว่านะครับ
มันไม่ไง
รู้สึกขาดปฏิสนธิปฏิสัมพันธ์ กลับมาที่คำถามครับท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงมาเป็นรถคันนี้ครับเป็นมายังไง
คือสนใจในรถตัวรถโฟล์กอยู่แล้วฮะ
ชอบรถโฟล์ค
ก็คือใช่ใช่แต่ว่าจะทำไงให้ เราสามารถดัดแปลงมาเป็นร้านค้าได้ก็เลยน่าจะสร้างจุดเด่นได้ฮะก็เลยทำมาเป็นรถแบบเนี้ยครับ
แล้วทำไมต้องมาเป็นขายน้ำเคยคิดไหมว่าจะขายอย่างอื่นขายเสื้อผ้าขายนู่นนี่นั่น
เพราะว่าเคยขายกาแฟครับแล้วมันเจ๊งฮะก็เลยมาขายน้ำใช่
เอาเหรอ ขายที่ไหนคะ
เคยขายกาแฟครับ ขายแถวตลาดนะแถวฝั่งธนนะครับ
แต่ว่าก็ตั้งใจที่จะดัดแปลงมาเป็นค้าขายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ต้อง ขายน้ำเท่านั้นครับ
แล้วตอนที่ขายกาแฟเนี่ยใช้รถโฟล์กนี่หรือยัง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็มาเป็นในรูปแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทำไม ถึงเลือกที่จะขายบนรถทำไมไม่แบบไปเปิดร้านเอาดีกว่ามันง่ายกว่าไหมไม่ต้องเคลื่อนย้ายด้วย
เพราะว่าสะดวกครับอันนี้เคลื่อนย้ายสะดวกว่าที่ไหนก็จอดได้ครับ แต่ว่าก็มีข้อนี้นึงก็คือบางที่เนี่ยเราต้องขออนุญาตเขาก่อนครับถึงจะจอดได้
หมายความว่าที่นี่ขายหลายที่
ก็ขายหลายที่ครับ
ไปขายที่ไหนบ้างเอารถคันนี้ไปที่ไหนมาบ้าง
ก็วันธรรมดาครับขายอยู่แถวนวมินทร์72ครับ
ครับ
ครับแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ฮะ แล้วก็มีเดือนหน้าจะมีที่CDC เฟสนู้นครับเฟส1ฮะตรงหน้า SD ครับ
ค่ะจะไปนู่นด้วย
ใช่ครับ
เหมือนกับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไป
ใช่ครับ
บอกว่าทำมาตั้งแต่ ตอนเป็นร้านกาแฟ
ใช่ครับ
แสดงว่าได้มานานแล้วสิ
คันนี้ได้ประมาณ5 ปีแล้วฮะ
5 ปีแล้ว
ครับใช่ครับ5 ปีแล้วครับ
ได้มาในสภาพนี้เลยหรือเปล่าที่แบบเปิด
ก็เป็นตู้ปกติฮะเป็นตู้ปกติมาแล้วเรามาดัดแปลงเอาเองฮะ
ดัดแปลงแล้วหรือเปล่า
อ๋อครับ
อันนี้นี่ได้มายังไงยากไหมไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไง
ไปได้กันที่ไหนบ้าง
ไปได้กันที่ไหน
ไปได้กัน ได้กันที่ระยองครับ
ในรถ
อ๋อครับ
ได้ที่ระยอง
อุ้ย
ครับ
ไปไกลเลยนะทำไมถึงไปได้ที่ระยองคะ
ใช่ครับใช่ครับ พอดีเจอเขารุ่นพี่เขาขายให้ครับก็เลยสนใจก็เลยไปซื้อมา
เหมือนกับว่าเราอยู่กรุงเทพไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ดูในเว็บไซต์อะครับ
แสดงว่าตั้งใจที่จะตามหาเขาเลยหรือว่า
มันเหมือนคู่กันมากกว่าครับ
แล้วยังไงคะถึงไปเจออยู่ดีๆไปเปิดเว็บไซต์หรือว่าเรา
ใช่ ใช่ใช่เปิดเว็บไซต์แล้วก็เจอครับ
ว่าเขาประกาศขาย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นพอรู้ว่าจะซื้อเนี่ยสนใจเนี่ยคิดไหมว่าจะเอามาขายของ
คิดครับคิด
คิดเลยเหรอตั้งใจเลย
ใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาสนใจรถโฟล์คเขาเอามาเพื่อ แค่สวยงามขับโชว์
เอามาไว้ก่อนเอามาไว้ก่อนยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรแต่นี่คือรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ ใช่ รู้แต่แรกแล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องมาดัดแปลงรถ
ใช่
ไม่เสียดายเหรอ
ก็เสียดายครับแต่ไม่เสียใจไม่เสียใจไม่เสียใจ
อาจารย์ปัจจา
ไม่เสียใจที่มาทำ
นะคำคมเสียดายแต่ไม่เสียใจ
ใช่ครับ
แล้วครั้งแรกที่ดัดแปลงเลยดัดแปลงอย่างนี้เลยป่ะคะ
แต่แปลงอย่างนี้เลยฮะ
ออกมาแบบนี้เลยทันทีเลย
ใช่ครับใช่ครับมาเป็นทรงนี้เลยฮะ